สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังคำสารภาพนะครับของนักเทรดท่านหนึ่งครับที่ ตอนนี้เขาสำเร็จแล้วนะ แต่เขาก็ได้โพสต์ว่านะฮะว่า สารภาพว่านะที่เขาล้มเหลวในช่วงสิบปีแรก ของอาชีพเทรดเพราะว่าเขาไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจจิตวิทยาการเทรดสี่ข้อนี้ฮะ คนนั้นเขายังเป็นคุณนะซิม trading เช่นเคยนะบอกว่านะฮะ เออเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ย สิบห้าปีแรกเขาเนี่ย เขา เขาดิ้นรนครับดิ้นรนในการเทรดเพราะว่า จากประวัติที่เล่ามาคือเขาหมดตัวไปสี่ครั้งนะครับเพราะว่าเขา ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจเนี่ย จิตวิทยาการเทรดสี่ข้อเนี่ยฮะ ทั้งทั้งที่ว่าเอ่อ จิตวิทยาการเทรดนั้นมันจำเป็นต่อความสำเร็จครับแต่ว่าในช่วงแรกนะเขาไม่เคยสนใจเลย ในช่วงแรกการเทรดที่ยังเป็น System Hopping นะผมบอกนะ ถ้าคุณยังเป็น System Hopping แสดงว่าคุณจะ ไม่สนใจ จิตวิทยาการเทรดเลย คุณจะสนใจเพียงแค่ Setup แล้วก็กลยุทธ์ครับ จนกว่าคุณจะเลิกเป็น System Hopping แหละคุณถึงจะ แคร์และโฟกัสไปที่ trading psychology ครับ อันนี้จึงอย่าแปลกใจว่าทำไม มีคนน้อยมากที่สนใจเรื่องของ mindset เรื่องของจิตวิทยาการเทรดครับเพราะว่า มันยังไม่เข้าหูคุณแล้วครับถ้าคุณยังไม่วาง ความต้องการของ System Hopping คือเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยครับหากลยุทธ์ที่มัน ได้เงินง่ายได้เงินไวแล้วก็ไม่ผิดพลาดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยนี่แหละครับ คุณ System ไอ้คุณ Sim Trading เลยบอกว่าเนี่ย ในช่วงแรกนั้น ด้วยความที่เขาสนใจเพียงแค่ setup แล้วก็กลยุทธ์แหละ เขายังเป็น System Hopping เลย เขาจึง ยังคงล้มเหลวจากการเทรดครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่เคยสนใจ จิตวิทยาการเทรดเลยครับ และที่สำคัญคือว่า เขาไม่เคยสนใจการบริหารความเสี่ยงเลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่า สภาวะตลาดนั้นจะมีผลต่อ ผลการเทรดเขาฮะ และ เขาบอกเลยนะว่าเขาสรุปว่านะ ทันทีที่เขาเข้าใจครับ เข้าใจและให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงครับ และการตระหนักรู้ถึงสภาวะตลาดนะเมื่อนั้นครับ เป็นการนับหนึ่งครับ เป็นการจัดลำดับ ที่ถูกต้องครับ แล้วสิ่งต่าง เริ่มเข้าที่ในสุดครับเหมือนเขากลัดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องนะฮะด้วยการเริ่มต้นการบริหารความเสี่ยงครับ แล้วก็ Market Awareness ครับคือมีการตระหนักรู้ถึงสภาวะตลาดครับเมื่อนั้นครับ การกลัดกระดุมเม็ดแรกเริ่มขึ้นทุกอย่างก็ง่ายครับเนี่ย เขาใช้เวลา สิบห้า ปีนะ กว่าจะรู้ว่าการบริหารความเสี่ยงมันสำคัญครับ กว่าจะรู้ว่าการตระหนักรู้ เกี่ยวกับตลาดมันสำคัญครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณนะ ไม่อยากเสียเวลายาวนาน ขนาดคุณนะซิมเทรดดิ้งก็ต้อง เริ่มต้นฮะ วางนะ วางความต้องการที่จะ เป็น System Hopping อ่ะเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยครับเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยหาที่มันแบบดีที่สุดแม่นที่สุด perfect ที่สุดนะฮะวางซะแล้วก็ เลือกสักกลยุทธ์หนึ่ง ที่มันไม่ perfect หรอกแต่ว่าเอ้ย เหมาะกับจริตฉัน ฉันอยากจะดีขึ้น อยากจะ perfect ใน กลยุทธ์เนี้ยเออนั่นแหละจากนั้น สายตาคุณจะเริ่ม มองหาจิตวิทยาการเทรดนะฮะ นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ สี่เรื่องของจิตวิทยาการเทรดที่คุณนซิมเทรดดิ้งบอกว่านี่แหละ เป็นเรื่องที่ตอนแรกเขาไม่ สนใจเลย ทั้งที่ว่าถ้าเขาสนใจสักนิดนะแล้วเขาทำความเข้าใจนะโอ้ เขาจะกลัดกระดุมเม็ดแรก ได้ไวกว่านี้ฮะ หนึ่งคือ การจัดการความเสี่ยงครับนะฮะ สองคือ การตระหนักรู้ถึงสภาวะตลาดครับ สามคือ เรื่องราวของหน้าเทรดแล้วก็การทำตามกลยุทธ์ฮะ สี่การวิเคราะห์ประสิทธิภาพครับ ห้า การปรับตัวและการปรับแต่งครับเออ เอ๊ะ มันเกี่ยวกับ จิตวิทยาการเทรดยังไงนะฮะ ผมพอดูจากที่เขาพูดแล้วมันก็ลิงก์ไปกันนี่ฮะ ความจริงแล้วเขาพยายามจะลิงก์กับ มัสโลนะ คือ มันเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ครับ เขาเปรียบเทียบว่าพัฒนาการเทรดอะนะ เราควรที่จะให้ความสำคัญ ตามลำดับขั้นให้มันถูกต้องครับ ถ้าคุณ จัดลำดับความสำคัญไม่ถูกต้องนะ เหมือนกับคุณกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดอะครับทุกอย่างพังนะ ดังนั้นเนี่ย ห้าเรื่องเนี่ยฮะไม่ไม่ใช่สี่นี่หว่าห้าข้อห้าข้อนี่นะครับ ดังนั้น ห้าเรื่องเนี่ยจำเป็นครับที่คุณจำเป็นต้องค่อยๆเรียนรู้นะเพราะว่าถ้าคุณเรียนรู้นะ มันจะ เป็นการเติบโตครับมันเป็นการนับหนึ่งเส้นทางการเติบโตของอาชีพนะ ให้มัน ถูกต้องครับ แล้วก็ เป็นไปตาม เหมือนกับเวถูกต้องฮะ มาดูดีเทลครับหนึ่งคือเขาบอกว่าการจัดการความเสี่ยงนี่คือ เป็นกระดุมเม็ดแรกที่คุณต้องทำนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า จริงๆอ่ะ ถ้าเขาเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของเรานะ การจัดการความเสี่ยงก็คือว่ามันเป็นเรื่องของความอยู่รอดครับ อันดับแรกเลยนะ คุณต้องหาแนวทางวิธีการที่จะ อยู่รอดให้ได้ก่อนครับด้วยการ เรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยงให้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการนะครับตัดขาดทุนครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเงินซื้อ ให้น้อยก่อนฮะสำคัญนะคืออย่าเพิ่งเหมาะสมเลยนะฮะบอกเลยนะ มือใหม่นะอันดับแรกนะถ้าคุณอยากจะจัดการความเสี่ยงให้ดีนะ แบ่งเงินซื้อให้น้อยก่อนสมมติคุณมีเงินเก็บคุณตั้งใจจะเอาเงินหนึ่งล้านมาเล่นหุ้นนะ อย่าได้เอาเงินทั้งหนึ่งล้านมาเล่นเลยฮะ แบ่งสักห้าหมื่นเนี่ย ถ้าคุณเสียห้าหมื่นไปเนี่ยคุณยังมีเงินเหลืออยู่เก้า แสน ห้าหมื่นเนี่ยคุณยัง สบายฮะแค่เสียนี้ไปมาเนี่ย เอาเงินห้าหมื่นมาเทรด ให้ได้กำไรก่อนนะฮะแล้วค่อยเอาเงินก้อนใหญ่มาลงนี่คือ คำแนะนำแรกของคุณของคุณแอสซิมบอกนะ เริ่มต้นเนี่ย จัดการความเสี่ยงให้ได้ก่อน อยู่รอดให้ได้ก่อนครับใช้เงินก้อนน้อยเพื่อให้เรียนรู้ว่าจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เนี่ยสำคัญข้อหนึ่งครับนะฮะ จากนั้น เมื่อคุณรอดแล้วละสมมติคุณอยู่รอดได้สองปีละ คุณไม่กลายเป็นนักเทรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลิกแล้วแสดงว่าคุณ คุณปีกกล้าขาแข็งนะจากนั้นครับ ค่อย มีการเรียกว่า market situation awareness ครับคือ market awareness ตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ตลาดครับ เขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่า คุณต้อง ตระหนักรู้ถึงลมฟ้าอากาศครับว่าตอนเนี้ย ตลาดปลอดภัย หรืออันตรายครับนี่สำคัญนะ ตลาดปลอดภัยหรืออันตราย ตลาดเป็น easy money หรือ hard penny ครับนี่คือ สิ่ง นี่คือข้อที่สองครับที่คุณต้องทำอันดับแรกคือครับ บริหารความเสี่ยงให้ดีก่อน ตัวรอดให้ได้ก่อนฮะจากนั้นเริ่มที่จะตระหนักรู้ว่าตลาดตัวเนี้ย มันอันตรายหรือปลอดภัยครับเนี่ย ต่อมาข้อสามครับ จากนั้นแหละ คุณค่อยลงไปที่ หน้าเทรดครับ setup ครับ แล้วก็การทำตามกลยุทธ์ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า หน้าเทรดของคุณนั้นอ่ะ ที่คุณได้เรียนรู้ที่คุณปักหลักนะว่าคุณจะใช้มันอย่างจริงจังให้ดีที่สุดเนี่ย มันไม่ได้แม่นยำตลอดเวลาครับ มันจะมีสภาวะตลาด แบบหนึ่ง ช่วงหนึ่งหรือ character หนึ่งที่ หน้าเทรดคุณโคตร work เลย และสภาวะตลาดอีกแบบหนึ่ง อีก character หนึ่งที่หน้าเทรดคุณไม่ work เลย คุณต้องรู้ละนะฮะ ว่าจะใช้หน้าเทรดยังไง ให้มันได้ผลที่สุดนะ ต่อมาครับข้อสี่คือวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ประสิทธิภาพครับ เพราะว่า เขาเขาเชื่อมโยงถึงความภาคภูมิใจในตัวเองนะ self esteem นะคือ คือหน้าเทรดที่คุณใช้อ่ะ มันจะไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันจะมีช่วงเวลาที่มันแบบเออ มันเจอ losing streak ช่วงเวลาที่คุณต้องขาดทุนผิดหวัง และมีช่วงเวลาที่คุณได้กำไร ที่คุณคิดถูก ที่คุณภูมิใจมันจะมีช่วงเวลาภูมิใจผิดหวังนี่แหละ เป็นการบริหารจัดการแล้วว่าเออเนี่ยถ้าคุณเจอช่วงเวลาที่คุณผิดหวังทำยังไงถึงจะ ไม่ใช้อารมณ์ในการเทรดครับนี่ฮะเห็นไหมครับว่ามันจะมีลำดับขั้นนะ ผมว่าถ้าคุณทำตามเนี่ยนะมันจะเป็นอะไรที่ คุณจะมีความ เรียกว่าฐานแน่นนะฮะฐานแน่นนะครับ สุดท้ายคือการปรับตัวและปรับแต่งครับก็คือว่า ทำยังไงเนี่ย ให้ performance เนี่ย มันสูงที่สุดครับคือไม่เป็นต้องสูงปรี๊ดครั้งเดียวครับ อาจจะเพิ่มขึ้นนะที่ดีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เดือนหนึ่งดีขึ้นสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าดีเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับให้มันเติบโตไปเรื่อยนะแบบเนี้ย นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าอยากให้มือใหม่ลองอะลองเอาไปเรียบเรียงนะ เรียบเรียงวิธีการวิธีคิดของคุณให้มันเป็นตามนี้ดีกว่าครับอันดับแรกคือรอดได้ก่อน เอาตัวรอดให้ได้ก่อน ลงเงินน้อย เพื่อจะเรียนรู้เอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับสองคือ เรียนรู้ว่าตลาดแบบไหนเงินง่ายเงินยากครับ สาม เรียนรู้ว่าตลาดเอ้ยหน้าเทรดคุณน่ะ มัน work ในสภาวะตลาดแบบไหนที่มันเจาะจงครับ เพื่อที่จะอะไรครับ ถ้าเจอตลาดแบบนี้เจาะจง คุณบุกหนักครับ ถ้าตลาดที่มันอันตรายคุณอยู่เฉยๆครับเป็นการฝึกนะ สี่ครับนี่สำคัญ คือ วิเคราะห์ performance ครับ การวิเคราะห์ performance เนี่ยมันสำคัญเลยครับ ทำให้คุณเนี่ยนะ มีความหนักแน่นครับ ในการที่จะ หยุดเทรดครับ ในช่วงเวลาที่ตลาดแย่ ในช่วงเวลาที่ ตลาดไม่เป็นใจเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความภูมิใจไง ถ้าคุณรู้ว่าตลาดแบบเนี้ย ฉันสู้ไม่ได้วะ คุณกล้ำกลืนอีโก้กล้ำกลืนความปรารถนาอยากชนะได้ครับเนี่ยเป็นเรื่องของพลังจิตนะ self-esteem นะ ถ้าคุณข่มตัวเองให้หยุดเทรดได้ในช่วงตลาดแย่ได้นะ แล้วช่วงตลาดดีเนี่ย คุณบุกหนักได้คุณเอา position size ใหญ่ได้เนี่ย แบบเนี้ย โหผมว่านะคุณ โอกาสดอดาวน้อยมากครับและสุดท้ายคืออะไรครับเป็นการปรับแต่งครับมันเหมือนกับ position size ฮะ ถ้าคุณรู้ว่าตลาดแบบเนี้ย โอเคละ ฉันควรบุกตลาดแบบนี้ฉันควรหยุดฉันรู้ละฉันจับน้ำหนักฉัน ฉันเรียกว่ามีมีการซิงก์กับมันละฉันรู้ละแบบเนี้ยเหมือนคุณคุณขับรถแล้วคุณเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งมันซิงก์กันนะฮะ สุดท้ายครับคืออะไรครับ position size จะมาแล้วในช่วงนี้ถ้าถ้าตลาดมันดีนะ คุณสามารถจะอัด position size ที่มันถูกต้อง โดยตั้งบนพื้นฐานของการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะ นะครับการปั้นพอร์ตคุณจะเติบโตอย่างแบบพุ่งทะยานฮะ เข้าใจไหมครับเห็นภาพไหมครับอันดับหนึ่งรอดได้ก่อนนะ อันดับสองคือแยกแยะตลาดว่าแบบไหนเงินง่ายเงินยากนะฮะ สามคือ เรียนรู้ว่าหน้าเทรดเราเหมาะกับตลาดแบบไหนครับ สี่คือ เรียนรู้ที่จะหยุด แล้วก็บุกครับ ห้าคือ บุกหนัก ในช่วงเวลาที่ ตลาดมันเป็นใจครับ แล้วก็หยุดในช่วงตลาดที่ ไม่เป็นใจครับ บางคนอาจจะสงสัยทำไมการบุกหนักเนี่ย position size มันจึงต้องหยุดตรงช่วงท้ายครับ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับว่า เรื่องนี้นะ มันควรอยู่ตรงท้ายจริงเพราะว่า ถ้าคุณน่ะ ยังปรับตัวกับตลาดไม่ได้นะคุณยังซิงค์ตลาดไม่ได้ คุณยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคุณจะพังครับ ดังนั้นเนี่ย position size ที่ใหญ่จริงๆอ่ะ ที่มันถูกต้องจริงที่เหมาะสมจริง มันควรอยู่ช่วงท้ายหลังจากที่คุณเชี่ยวชาญนะครับ เป็นมือใหม่นะมือใหม่หัดขับอย่าเพิ่ง position size ใหญ่ครับเพราะว่า คุณไม่รู้อะไรเลยนะฮะ คุณอ่านตลาดก็ไม่เป็นฮะ วิธีเอาตัวรอดก็ยังไม่มีฮะ หน้าเทรดที่มันช่วงไหน work ไม่ work ก็ไม่รู้ครับดังนั้นการ position size ในช่วงแรกนั้น ฆ่าตัวตายชัดฮะ นี่จึงอยากแปลกใจทำไมผมว่าเออเนี่ย ไอ้ช่วงท้ายหลังจากที่คุณรู้ ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเมื่อไหร่ควรบุกแล้วเนี่ยนั่นแหละครับ position size ควรมาหลังจากนั้นครับถึงจะถูกต้องนะฮะ เอาคิดต่อด้วยนะครับเรื่องนี้ผมว่าสำคัญนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ